คุณภาพ ของชีวิตแล้วก็การสร้างงาน โดยการสร้างงานสร้างอาชีพ แล้วก็การมีรายได้ที่มั่นคงให้กับ พี่น้องประชาชน
กระทรวงแรงงาน มุ่งมั่น สานพลัง ประชารัฐเพื่อการสร้างงาน สร้างอาชีพ สร้างรายได้ สู่ความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน
เพื่อสร้างบุคลากรสร้างอาชีพเพราะว่ารถขนส่ง ซ่อมไม่ได้เลยตอนนี้ต้องเข้าศูนย์อย่างเดียวทีนี้เราก็เลยทำเป็นเครื่องมือขึ้นมาวิเคราะห์สามารถวิเคราะห์ง่ายๆเลยว่าเซ็นเซอร์ตัวนี้มีปัญหากล่องติดโค้ดหรือเปล่ามารู้เลยว่าเข้าศูนย์รอ สามารถที่จะเคลียร์โค้ดลบโค้ดได้ในบริการที่ดีครับ
อันนี้ก็เป็นการเพิ่มพูนทักษะฝีมือ เพิ่มพูนความรู้ ด้วยเทคโนโลยีต่างๆผลที่จะได้ต่อพี่น้องประชาชน
คือหนึ่งปัจจุบันนี้รถจักรยานยนต์เพิ่มความปีมากแต่การบริการ ต้องเข้าศูนย์อย่างเดียวแล้วก็ศูนย์ก็จะมีความแออัด ครับแล้วก็จะทำให้การบริการไม่ทั่วถึงก็อาจจะเกิดเหมือนเซเว่นขึ้นไปเลยครับ นั้นก็ไปปรับประยุกต์เอากับ cam องศา cam ที่ช่วงบ่ายนะครับก็จะมีที่พี่เอ็กซ์จะ training ช่างตัวหนึ่งคือการวัดองศา cam advanced retard จะรู้ถึงเรื่อง cam ให้ให้
รถหัวฉีดจะทำการป้องกันตัวเอง เพื่อไม่ให้เครื่องยนต์พัง โดยการใส่น้ำมันมากไว้ก่อน เป็นหลัก
มันจะ protect ตัวเองว่าอย่างรถหลวม หัวฉีดอาจจะสึกนิดนึง อะไรเงี้ยเข็มหัวฉีดสึกนิดนึง
ซึ่งมันก็ยังไม่มีผลอะไรเท่าไหร่
มันยังไม่มีผลอะไรมันขี่ได้ปกติ ก็ใช้ให้มันทิ้งค่าจนกว่ามันจะมีปัญหาหักหรืออะไรเงี้ยไปก่อน